สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์นะครับจาก TechUpper ครับผม ตอนนี้อยู่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยนะฮะ Redmi Note 13 Pro Plus ห้าG นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ เปิดตัวเมื่อประมาณมกราแหละแต่ตัวนี้เป็นสีใหม่นะฮะ ชื่อ Mystic Silver นะครับ เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ เป็น Xiaomi Fan Festival นะครับ Edition นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะ มีโลโก้ตรงนี้เลยนะฮะมีดูกันฮะว่าในเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ก็ตัวเครื่องเลยนะฮะ นี่ครับผม ตัวเครื่องสีเงินสวยงามนะครับ เป็นสีเงินด้านนะครับ Mystic Silver นะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ Xiaomi เอ่อเป็น Xiaomi Fan Festival Edition นะ อยู่ตรงนี้ครับ โลโก้สวยงามเลย ดูเด่นมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะฮะค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลยนะครับ เป็นหน้าจอโค้งด้วยนะฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับรุ่นเรือธงเลยนะครับ นอกจากนี้นะฮะก็จะมีเป็นนี่เลยครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ นี่อะแดปเตอร์ ร้อยยี่สิบ วัตต์เลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม แล้วก็มีเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะ อยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นเซตซิลิโคนนะครับ เป็นตัวสีเทาเข้มนะครับ เคสซิลิโคนดูดีมากๆนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับผมเป็น Xiaomi นะครับ Fan Festival Edition แล้วก็นี่ครับผมเป็นคู่มือนะครับสองแผ่นนะครับ นี่เป็นเอกสารสองแผ่นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมครับผมนี่ครับผมเข็มจิ้มซิมอ่านะฮะเหมือน Beauty Blogger <laughs> โอเค มาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นจอโค้งนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะ ความแม่นยำทำได้ดีมากนะครับ รวดเร็วมากๆนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็รอบตัวเครื่องนะครับ ด้านบนนะ นี่ด้านบนนะครับ จะมาพร้อมกับเป็นพอร์ต ไอ อาร์ ครับ ตัวนี้เป็น Infrared port นะครับสำหรับใช้เป็นรีโมทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อไมโครโฟนนะครับสองอันเป็นสำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ มีไมโครโฟนสองอัน แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็มีไมค์อีกอันนึงนะฮะอยู่ด้านล่างเลย ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นลำโพงครับผม รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่นะครับ นี่ลำโพงคู่เลย คุณภาพเสียงดีมากนะครับ มี dynamic ดีมากๆนะครับ แล้วก็เนื้อเสียงหนาเหมาะสำหรับการดูคลิปวิดีโอหรือว่าเล่นเกมนะครับ เหมาะหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C ครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อเป็นพอร์ตใส่ซิมนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ส่วนด้านซ้ายนะครับ ตัวเครื่องก็จะเรียบๆ ด้านซ้ายเรียบๆ ส่วนด้านขวานะครับ จะมาพร้อมกับปุ่มปรับลดระดับเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะฮะ ดูดีมากเห็นไหมดูดีมากๆ แล้วก็บางเฉียบเลยนะครับผม นี่มาดูกันเรื่องหน้าจอ เดี๋ยวเช็ดหน้าจอนิดนึงจืดนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอสวยงามมากนะครับ มีความใหญ่อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะ เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับเอ่อสวยงาม แล้วก็มี refresh rate นะคะ ร้อยยี่สิบ เอ่อ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ดูดีมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับ สวยงาม ความลื่นไหลดีมาก ผมชอบนะครับ คือคือ MIUI นะคะ MIUI นะครับ สิบสี่ เนี่ย ผมว่าลื่นไหลแล้วก็ลูกเล่นเยอะนะฮะ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของ Xiaomi อยู่แล้วอะผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ ยู ไอ ตัวนี้นะฮะ พัฒนาขึ้นเยอะ แล้วก็น่าใช้กว่าเดิมมากๆเลยนะครับสำหรับ Xiaomi ยู ไอ สิบสี่ นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มาดูเรื่องกล้องหน้ากันดีกว่านะฮะ รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ ความ สิบหก ละความละเอียดนะฮะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ และที่ชมมากๆเลยก็คือรุ่นนี้นะฮะ ถ่ายภาพเซลฟี่ได้สวยมากๆ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือดูไม่หลอกจนเกินไป แต่ว่าผิวหน้าสามารถสามารถปรับ beauty เนียนได้นะฮะ แล้วก็ สีสันดูธรรมชาติด้วยสดใสมากๆสำหรับกล้องหลังนะครับ นี่กล้องหลังมาพร้อมกับกล้อง สาม เลนส์อย่างนี้เลยนะฮะ กล้องตัวหลักเนี่ยความละเอียด สองร้อย พิกเซลนะครับนะครับแล้วก็มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์นะครับเป็น ISOCELL เอช พี สาม ตัวใหม่นะฮะของ Samsung ด้วย คุณภาพดีมากๆ แล้วก็กล้องตัวรองเป็น Ultra Wide นะครับความละเอียด แปดล้านพิกเซล แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะครับเป็นกล้อง macro นะฮะความละเอียด สองล้านพิกเซลครับ และมาพร้อมกับไฟแฟลชคู่ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ด้วยเลยนะฮะ นี่ครับตัวอย่างภาพของ Ultra Wide นะครับ ภาพออกมาดูดีมากๆนะครับ รายละเอียดดีมากๆเลยสำหรับ Ultra Wide แล้วก็มุมไม่เบี้ยวด้วยนะฮะ แล้วก็มาดูที่ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับผม คุณภาพดีมาก สีสันสดใสนะครับ แล้วก็ดูที่ สอง เอ็กซ์ ครับ นี่รายละเอียดครบถ้วนนะครับ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ ครับ คุณภาพดีมากรายละเอียดคมชัด สังเกตไหมฮะรุ่นนี้ไม่มีเลนส์ tele นะอ่าแต่ว่าสามารถซูมภาพได้นะครับ ด้วยระบบ in sensor zoom ก็คือการซูมจากกล้องความละเอียดสูงนะครับ ความละเอียด สองล้านล้านพิกเซลนะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะฮะ ดูดี ดูสวยงามมากๆนะฮะ นอกจากนี้นะครับ Night Mode ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ย มีคนถามผมทำไมภาพ Night Mode ดูไม่ค่อยดี ผมบอกเลยต้องไปปรับที่โหมดกลางคืนก่อนนะ คุณจะได้ภาพ Night Mode ที่คมชัดมากๆ แล้วก็ใช้เวลาในการประมวลผลเนี่ยแป๊บเดียวเองนะฮะ ถือว่าทำได้ดีและรวดเร็วมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เรื่องภาพ Portrait เนี่ยทำดีมากเลยนะ เพราะว่าด้านหลังนี่ยังเป็นธรรมชาติดูสวยงามนะครับ ดูดีทีเดียวนะฮะ แต่ว่าเวลาถ่าย Portrait เนี่ยมันไม่สามารถปรับที่โหมด สอง เอ็กซ์ หรือว่า สี่ เอ็กซ์ ได้นะ คุณต้องถ่ายที่ หนึ่ง เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็ดูสวยงามแหละ แต่จริงๆผมก็อยากได้นะฮะที่ว่า Portrait ระยะที่เข้าไปลึกกว่านี้นิดนึงนะฮะ ผมว่ามันจะได้เอ่อองค์ประกอบเหมือนกับเราใช้เลนส์น่ะระยะแบบ ห้าสิบ แปดสิบห้า อะไรพวกนี้นะมันจะได้ดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะฮะ ก็ยังมาพร้อมกับกล้อง macro อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ macro สองล้านพิกเซล แต่ว่า สองล้านพิกเซลของรุ่นนี้นะครับคุณภาพดีครับผม detail ครบถ้วนเลยนะฮะ ถ่ายภาพเหรียญเนี่ยเก็บ detail ได้อย่างดีมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเราต้องการถ่ายภาพตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยก็สามารถเก็บออกมาได้อย่างครบถ้วนเลย แล้วคมชัดสวยงามนะครับ ตามนี้เลยบอกว่าผมบอกได้เลยว่ากล้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะรุ่นนี้กล้องดีครับสำหรับเรื่องเกมนะครับ รุ่นนี้นี่เป็นสมาร์ทโฟนหล่อๆอย่างนี้ก็ต้องเหมาะกับการเล่นเกมแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับชิปเซ็ตนะฮะ Dimensity นะครับ เจ็ดพันสองร้อย Ultra นะครับเหมาะกับการเล่นเกมแน่นอนนะฮะผมทดสอบเกม อาร์ โอ วี นะสามารถเล่นได้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ frame rate นะครับโดยที่ไม่กระตุกเลยแล้วก็เล่นได้อย่างเสถียรด้วย เวลาเรา touch นิ้วอ่ะเนี่ยตัวนี้ touch นิ้วนะ ผมบอกเลยว่า touch นิ้วได้ดีมากนะครับ ไม่มีหลุดเลยนะครับ นอกจากนี้ทดสอบด้วยเกม พับจี ด้วยนะฮะ พับจี Mobile นะครับ สามารถปรับกราฟิกนะครับอยู่ที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ แล้วก็สามารถปรับ frame rate อยู่ที่ระดับ Ultra เลยนะอ๋อเป็นไง สามารถเล่นเกมได้อย่างได้อย่างสเปคที่สูงเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนในเรื่องการการเล่นเกมครับ ที่เด็ดของรุ่นนี้นะฮะ จริงๆแล้วมันขายในมกราใช่ป่ะ ก็จริงๆแล้วตอนเมษาหลายๆคนคงเอาไปเล่นกันแล้วนะฮะ ตัวนี้กันน้ำนะครับ ไอ พี หกแปด ครับ นี่กันน้ำระดับเรือธงเลยนะฮะ ตัวนี้ ไอ พี หกแปด นะ ในราคาแบบไม่แพงอ่ะ ราคาแค่หมื่นกว่าบาท คุณก็สามารถซื้อสมาร์ทโฟนที่กันน้ำระดับ ไอ พี หกแปด ได้แล้วครับ รุ่นนี้นะฮะ มี สอง ความจุนะ ความจุที่ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ความจุแรม สิบสอง กิกนะฮะ แล้วก็รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ได้ทั้งดีไซน์แล้วก็สเปคต่างๆนะครับ รายละเอียดของกล้องอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าน้องๆเรือธงเลยนะฮะ ในราคาที่ไม่แพง ผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดคุณมีงบแค่หมื่นกว่าบาทเนี่ย รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นที่คุณจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สวัสดีครับ